ดีครับ วันนี้เราจะลองปั่นจักรยานนะครับในเมลเบิร์น เส้นทางของเราคือจากในเมือง CBD ไปยังวิลเลียมทาวน์นะครับ ทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าเส้นทางไปวิลเลียมทาวน์นะครับ มันมี 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือทางปั่นธรรมดากับทางปั่นที่ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ ตอนแรกเราไปถึงนะครับ แล้วก็หาสะพานที่จะข้ามไปนะครับ แต่เราหาไปก็ไม่เห็นสะพานนะครับ เพราะว่าตาม GPS ไปครับผมไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาก่อนหน้านั้น กลายเป็นว่าไปเจอท่าเรือแทนนะครับ ก็เลยต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ เลยได้เปิดประสบการณ์นั่งเรือข้ามฟากในเมลเบิร์นนะครับ ก็ feel ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปบางกะปิครับ ค่าขึ้นเรือก็อยู่ที่ 3 ดอลลาร์นะครับ ก็หรือประมาณ 60 บาทนะครับ ส่วนเรื่องตารางเวลานะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีครับ ลงเรือปุ๊บแล้วก็มุ่งหน้าไปยังท่าเรือ Ferguson Street นะครับ ซึ่งเป็นจุดแวะแรกของเราครับ ระหว่างทางเราก็แวะคาเฟ่ใกล้ท่าเรือนะครับ ชื่อร้าน Crowded House ครับ ส่วนรสชาติอร่อยไหมไม่รู้นะครับ แต่ก็กินไปก่อนนะครับ เพราะว่าหิว ทานเสร็จก็ไปแวะชมวิวที่ท่าเรือ Ferguson Street นะครับ ก็เป็นวิวที่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นแต่เรือจริงๆครับ จุดนี้เหมาะกับการหยุดพักหายใจหลังจากปั่นจักรยานมาหลายกิโลนะครับ จะถ่ายรูปเก็บไว้ลง IG หรือจะนั่งเหม่อมองเรือ แล้วก็คิดว่าชีวิตมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ก็ได้หมดเลยครับ จากนั้นไปแวะเจมเพียครับ ท่าเรือที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครับ สำคัญยังไงลอง search เอาดูนะครับ เห็นว่าเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2เหมือนเดิมครับ เราก็ซึมซับวิวบรรยากาศรอบๆนะครับ พร้อมกับประวัติศาสตร์นะครับ โดยการดูเรือกับน้ำทะเลนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปยัง Turnbull Tower Williamtown นะครับ ซึ่งเป็นประภาคารนะครับของเมืองวิลเลียมทาวน์นะครับ ส่วนบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็เงียบสงบดีครับ แถมลมเย็นตีหน้าแบบเต็มๆครับ เหมือนจะปลิวไปพร้อมกับหมวกเลยฮะ จริงๆถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็จะสวยมากเลยครับ พอจะเห็นแสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำนะครับ วิบวับ แต่เสียดายครับ เรามาตอนกลางวันนะครับ ก็ได้แต่แดดตีหน้าแทนครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางเราก็เจอนกเจ้าถิ่นของออสเตรเลียครับ ก็เลยเข้าไปทักทายสักหน่อยครับ เราก็แวะข้างทางไปเรื่อยๆครับ เจออะไรน่าสนใจก็หยุดถ่ายรูป หยุดพัก หยุดกินน้ำ หยุดหายใจบ้างนะครับ จนสุดท้ายได้เวลากลับครับ ขากลับครับ เราเลือกเส้นทางที่ไม่ต้องนั่งเรือข้ามฟากนะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย 3 ดอลลาร์ครับ ถามว่าที่วิลเลียมทาวน์มีอะไรเด่น บอกเลยครับ มีแค่เรือกับลมเย็นๆครับ แต่ความเงียบสงบของเมืองครับ มันทำให้ดูมี feel เท่ๆครับ อารมณ์คือเหมาะกับการโพสต์ลง IG แล้วโม้ว่ากูเคยมาแล้วนะครับ พร้อมแคปชั่นชิคๆที่บอกว่าบ่ายนี้นั่งมองทะเลชีวิต slow life ประมาณนี้ครับ แต่ความจริงคือเหงื่อท่วมตัวตอนปั่นกลับครับ และแล้วเราก็มาถึงที่พักกันครับ บอกได้เลยครับว่าขาซ้ายชาขาขวากาแฟครับ พอถึงที่พักเราก็ทิ้งเลยครับ ทิ้งตัวนอน <laughs> ทิ้งจักรยานครับ ไม่ปั่นเลย สรุปทั้งทริปนี้ครับ ระยะทางทั้งหมด 35.7 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกับ 54 นาทีครับ ทริปหน้าจะไปไหนอีกยังไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ครับ